โอซีมาแล้วอ่ะ
อุ้ยเฮียเราเจ็ดดิสเลยเหรอ
มาเล่นอยู่แล้วอ่ะ
เช็คเช็คเช็ค
อย่างอย่าง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยวมา
เราเจ็ด
พี่พี่กิตพี่กิตเล่นหอกดึงให้ผมหน่อยพี่กิต
สี
เออเออเออได้ได้ได้
โอซีเลยไหมโอซีเลยไหม
ได้แล้วบอก
ให้กูให้กูดึงเลยเหรอ
เดี๋ยวผมจะปาปารถปาปาเสกกบไปแล้วพี่ดึง
อ่า
ไอ้กัดลุนขึ้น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 หน้าชกกัดลุนขึ้นหน้าชกกัดลุนกำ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 นี่ไง
ได้อยู่
เอาเกตนะรอรอรอเกตในเราแทงในเราแทงในเราในห้าสี่สามสองแทงในเราแทงในเราแทงในเราลงลงลงกลับมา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 เขาจะสวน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 เห่าทิ้งเห่าทิ้งสวยสวยโอ้หัวตะมกสวยมาก ตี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 อย่าไปค้างนาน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 เฟกเฟก
เฟกเฟก
เราอย่าไปค้างนานอย่าไปค้างนานมีเกตแล้วบอกมีเกตแล้วบอกมีเกตแล้วบอก
นั่งดูดี
เลนเบรกพอพี่เลนบอก
ไอ้เหี้ยลืมอัดคลิปอัดคลิปมัน
เดี๋ยวเตรียมพุทนะเดี๋ยวเตรียมพุทนะกัดลุนขึ้นหน้าชกนะกัดลุนขึ้นหน้าชกนะกัดลุนขึ้นหน้าชกเดินมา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  เดินมา มันกินเดี๋ยวดึงมานะดึงแทงมานะรอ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 เขาจะเอ็นเกตนะสะบัดหามาเซาอีเขาสะบัดหามาเซาอี เด็บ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 เขาเกียดแล้วเขาเกียดแล้วลูกเท้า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 สองตรงในห้าสี่สามสองหนึ่งเท้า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 สวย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 ข้ามไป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 เหยียบไปเหยียบไปเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาข้ามมาข้ามมาเข้ามาเข้ามา
เขามีเอ็นเกสองไอ้สองแล้ว
เออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอิญกลับมาฮิวเมื่อกี้มันเฟซเมื่อกี้มันเฟซเอาแค่บางตัวลงเฉยมันมีเกตเดียวนั่นแหละ
มันโดนมันโดนเซิร์ชมันโดนเซิร์ช มันดีโดเซิร์ชมัน
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีชิปปี้ชะปะอย่าเพิ่งตีชิปปี้ชะปะเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเดินทาเวมาเดินทาเวมาเดินทาเวอย่าเพิ่งไปตีเขาอย่าเพิ่งไปตีเขา
ตีวัน
จับแม่งดิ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 จับบันดิโดดิ
ฮัลโหล ไอ้ท็อปท็อปกูเปลี่ยน skill ไหมไอ้เหี้ยดึงไม่ได้ใช้อ่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรพี่เอาแทงแทงเหมือนเดิมอ่ะ
เวกี้เออ
เออเออ โอเค
ฆ่ามันดิฆ่ามันดิฆ่ามันดิ
ลงแม่งเลย
โอ้โหแม่งไม่ทันว่ะเดี๋ยว สวย
ตอบเรายังไม่ได้โอซีนะ
โอเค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  กลับมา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 
ตัวนี้จะตายของตัว แม่งไม่ทัน
ตายยังตายยังไอ้เหี้ยนั่นตายยัง
ตายตัวตายตัวไปไปไปเหี้ยมันแค่ติดแต่ว่าแม่งบอมจังหวะ
โอซีเลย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  มามา
ดูน้องหน่อย
คอนเนคชั่นดีจัดคอนเนคชั่นเราดีจัด ฮิวฮิวเพื่อนหน่อยฮิว reset เพื่อนหน่อย reset ไวๆหน่อยพยายาม reset ไวๆหน่อย ได้ไหม
เก้า
กัดลุ้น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 ลองเขาแคบลองเขาแคบขยับออกไปจากชมนิดนึงออกไปจากเวส
ลองโชก
ออกไปเวสนิดนึงออกไปเวสนิดนึงออกไปเวสนิดนึงระวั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 ง ชาโลนอตอีนะชาโลนอตอีในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลชาโลชาโลลงลงลงในเราเนี่ยกลับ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 เวสมากลับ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 เวสมา
มันยังไม่ได้อีนะ
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะเตรียมเตรียมนะเตรียมเตรียมนะเตรียมเตรียมนะหัวสมกเลยหัวสมกเลยหัวสมกเลยหัวสมกเด็บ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 สวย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 ยิวยิวยิวอัพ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 เดินต่อเดินเวสมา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 เดินเวสเดินเวสเดินเวสแล้วลุกเนี่ยลุกเสาลุกเสาเสาตรงเสาตรงมีอันเกียร์ยังมีอันเกียร์ยังมีอันเกียร์ยัง
มีมีมี
พร้อมรีบไปพร้อม
เสาเสาตรงเสาตรงเสาตรงในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาตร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 งสวยสวยโอ้โหเกือบตายเหี้ย เดินเดินเดินอีมาก่อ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 นเขามีเกียร์แล้วเขามีเกียร์แล้วเขาเล่นหัวดีเขาเล่นเกียร์ไว้
ลุกลุกลุก
สวยสวยสวยอยู่ไหนอยู่ไหนไปเดินเดินเว้นมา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 เรื่อยเดินเว้นมาเรื่อยเดินเว้นมาเรื่อยเดินเว้นมาเรื่อย
ไ
กดหัวไหนกดหัวไหนกดหัวไหนเดิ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 นเออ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 ชาโลแทงนะชาโลแทงในเราตรงมงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งจีเอ กับอีมากับอีมากับอีมาเขามีเกียร์แล้วกับอีมากลับอีมารอก่อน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 เขาตบแห้งเกียร์นะเขาตบแห้งเกียร์เด็ดเด็ดเด็ด
เกตแล้วเกตแล้วเกตแล้ว
เดินเดินเวมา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 กูหัวไหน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 น่ะเดินเวมา เดินเวมาเดินเท้ามาเท้ามาเรื่อยๆเท้ามาเรื่อยๆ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 เท้ามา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  เออเออเออผมเฟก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 นะผมเฟกนะ
เอเกตคำว่าเร็วกว่านะ
สวยสวย
เขาได้เกียร์เขาได้เกียร์
เดินไปเรื่อยลุกนอนอีทลุกนอนอีทในเรานอนอีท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 
เกตแล้ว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 
จีเอจีเอ
สวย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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาลุกเสาเสาตรงเสาตรงเสาตรงในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตเกตเกตตรงมงกุฎมงกุฎมงกุฎลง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  เฮ้ยเอาโหลดาเมจกูอ่ะเดินเวทมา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 รีรีเซ็ตก่อนรีเซ็ตก่อนมารีเซ็ตก่อนรีเซ็ตก่อนระวัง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 เขาตดกลับระวังเขาตดกลับรอรอรอรีเซ็ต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 เดี๋ยวเย็นใจเย็นใจเย็น space นิดนึง space นิดนึง space นิดนึง space นิดเดียว space นิดเดียว
ลูกเสาลูกเสาลูกเสา
มาแล้ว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 
ไม่เกียร์แล้วไม่เกียร์แล้ว
สวยสวยเดินนี้มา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 กดรองเท้า step up มากดรองเท้า step up มา กดรองเท้า step up มากดรองเท้า step up มา เออผมสวยผม fake ผม fake จี เอ เห็น จี เอ ข้างบนบ้าตรงน็อตเห็น จี เอ ตรงน็อตป่ะ จี เอ ตรงน็อตนะ รอรอรอ จี เอ ตรงน็อตในห้าสี่สาม สองหนึ่งมาเข้ามา
เกต
เดี๋ยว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 ฮิว่าหน่อยฮิว่าหน่อย ฮิว่าหน่อยไม่พี่ลึกกันเกินไปมันมันมันจะชาโลตลอด รอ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 
เข้าหลังเข้าเข้าหลังเข้า
เข้าหลังมาเรื่อยเข้าหลังมาเรื่อยเข้าหลัง
เดินไม่มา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 ฮิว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 
มีหมอบกำลังไปมูนเทนไลท์นะพี่
เออเออฆ่าแม่งก่อนฆ่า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 เสาก่อนฆ่าเสาก่อนฆ่าเสาฆ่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 า ฆ่าแม่งก่อน เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมาโอเคปล่อยปล่อยปล่อยเดินเวทมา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 
เฮ้ยเพื่อนเราโดน ทางขวา ระวังระวัง
โอ้มันมันเอ็นเกตตายตลอดเลยเว้ย เอ็นเกตทีเอนะรอรอรอเห็นตรงม้ามงกุฎปะอยู่ในห้า สามสองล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 งไปเลย ยังยังไม่ลงใช่ไหมรอรอรออีกรอบนึงเอาเอ็นเกตในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตเกตลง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  เวทมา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 เขาจะชาลูแทงข้างในเขาจะชาลูแทงข้างในเขาเอ็นเกตแล้วเขาเอ็นเกตแล้ว
เกตแล้วเกตแล้วเกตแล้ว
เดินมาเดินมาเดินใส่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 มาเดินใส่มาเดินใส่มาตีแทงให้เราตีแทงให้เราตีแทงให้เรา ตีแทงให้เราตีแทงให้เราเห็นเวทเปล่าเห็นเวททางทางมงกุฎอะมงกุฎอยู่เสามงกุฎอยู่เสา รอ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 เห็นแทงให้เราปะเห็นแทงให้เราปะเห็นแทงให้เราปะหลังจากหลังจากตัวใหญ่นะหลังจากตัวใหญ่นะรอรอรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รอรอ
โอ้ยอี
คัด คัดเดี๋ยวรอรอเดฟก่อนรอเดฟก่อนรอเดฟก่อนรอเดฟแล้วลุกเลยรอเดฟแล้วลุกเลย รอรอรอกลับเวทมากลับเวทมาค่อยๆเดินเวทมาค่อยๆเดินเวทมาเตรียมนะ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  รอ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  เอ็กเอ็กเอ็กใจเย็น
มันมากัดทำไม
รอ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 เดินเข้ามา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 เขาจะ engage แล้ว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  เขาจะ engage เขาจะ engage เขา engage เขา engage สวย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 เดินเข้ามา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 ตีไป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 หน้าโชกนะ engage หน้าโชกนะในห้าโอ้ยรอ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 แป๊บนึงแป๊บนึงหน้าโชกหน้าโชกในห้าสี่สามสองหนึ่งหน้าโชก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  สวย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 ไม่ตายเลยกลับ
ระวัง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 
กลับมากลับมากลับสเวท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 มา
ตาม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออเออเออกับอีทมาเสาอีมาเสาอีมาเสาอีมาผมจะเปลี่ยน skill ละผมจะเปลี่ยน skill ละ skill มันใช้ไม่ได้ละ engage จะไม่ตายอ่ะเออ เสาอีมาเสาเสามาเสามาเสามาเรื่อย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 ก่อนเสามาเรื่อยก่อนเสามาเรื่อยก่อนอย่าไปโฮไกลอย่าไปโฮไกลมันดึงมันดึงไปฆ่าเสามาเสามาเสามา เสามาเสามาเสามาอีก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  เสามาอีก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  เสามาอีกเสามาอีก โอเคเดินขึ้นน้อยมาเดินขึ้นน้อยมาเดินขึ้นน้อยมา
อีกที่อยู่เซาวันช็อต
มันอยู่ไหนละมันอยู่ไหนละเกม
หาไม่เจอว่ะมันมันมันมุมนอตเวสไปเรื่อย
เดี๋ยววิ่งมา
ไอ้เฮียมันบอกโอซีหมด
มันเหมือนจะออก มันมันโซนไปแล้วนอตเวส
อ้าว
จะจะ
กูได้อะไรอย่างเงี้ย
มันบอกมันบอกโอซีหมดเย็ดแต่แม่
มันมีม็อบวิ่งไปตอนวอเทคทองอยู่อะพี่